ห้า สุดยอดอาหารครับที่จะช่วย ทำให้น้ำตาลสะสมของท่านเนี่ยลงไวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นรอบเอวก้นต้นขานะครับลงไวแบบสุดๆครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ห้า สุดยอดอาหารครับที่จะช่วย ทำให้น้ำตาลสะสมของท่านเนี่ยลงไวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นรอบเอวก้นต้นขานะครับลงไวแบบสุดๆครับถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานะครับควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ได้หรือว่าลดน้ำหนักนะครับแล้วก็โยโย่นะครับกลับมาอ้วนตลอดหรือว่าจะต้องแบบติดผงชงนะครับเป็นทาสผงชงกันอยู่นะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ช่วยท่านได้ครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับเรื่องของ ห้า สุดยอดอาหารลดน้ำตาลสะสมไวมากเนี่ยหลักการก็คือว่าเราจะต้องทานอาหารที่กระตุ้นอินซูลินต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะอะไรครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆร่างกายของเราเนี่ยก็จะเกิดภาวะดื้ออินซูลินซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้เป็นโรคเบาหวานคนไม่เคยเป็นก็จะเป็นเบาหวานคนที่เป็นเบาหวานก็ยิ่งแย่ยิ่งกินจากยาเม็ดเดียวก็เป็นสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดจนต้องฉีดยาไปตลอดชีวิตรวมทั้งก็เสี่ยงไตวายเรื้อรังเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่ดังนั้นเลือกทานอาหารที่กระตุ้นอินซูลินต่ำและก็คุมน้ำหนักได้ดีก็จะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมครับข้อแรกครับ Wild Caught Salmon ก็คือปลาแซลมอนจากธรรมชาตินั่นเองนะครับปลาแซลมอนเนี่ยมีจากธรรมชาติแล้วก็แบบเลี้ยง ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เลือกจากธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันจะได้โอเมก้าสามที่มากกว่าได้สารอาหารที่มากกว่าได้แคลเซียมที่มากกว่าแมกนีเซียมที่มากกว่าซิงค์ที่มากกว่าซีลีเนียมที่มากกว่านะครับก็แนะนำนะครับสำหรับ Wild Caught Salmon หรือแซลมอนที่จับจากธรรมชาตินั่นเองนะครับข้อที่สองก็คืออะโวคาโดครับอะโวคาโดนี่ดีต่อสุขภาพมากๆนะครับถือว่าเป็น King of Fruit ของชาว ketogenic เลยนะครับก็สามารถทานได้วันละหนึ่งลูกนะครับไขมันดีสูงทำให้รู้จักร่างกายรู้จักการใช้ไขมันเป็นพลังงานลดน้ำตาลในเลือดลดความดันนะครับลดไขมันในเลือดนะครับถือว่าเป็นไขมันดีที่ไปลดไขมันที่แบบ ทำลายหลอดเลือดในร่างกายนั่นเองนะครับและข้อที่สามครับนั่นก็คือ low carb vegetable หรือผักแป้งต่ำผักใบเขียว ผักที่เจริญเติบโตบนพื้นดินผักใบต่างๆแบบนี้มีกากใยสูงมีโพแทสเซียมมีแมกนีเซียมนะครับมีสารอาหารมีวิตามินที่ดีมากๆนะครับก็จะทำให้ร่างกายเราสดชื่นแข็งแรงลดการดูดซึมน้ำตาลนะครับระบบขับถ่ายดีนะครับควบคุมน้ำหนักได้ยาวนานนั่นเองนะครับและข้อที่สี่ครับ low carb fruit หรือผลไม้ที่น้ำตาลต่ำๆผลไม้สามารถทานได้นะครับแต่ว่าวันหนึ่งก็อย่ามากจนเกินไปวันหนึ่งสักหนึ่งกำปั้นเล็กก็โอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนื้อมะพร้าวนะครับก็สามารถที่จะทานได้ลองเลือกกันดูว่าเออแบบไหนที่จะเหมาะกับท่านนะครับผมก็แนะนำพวกผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่กับพวกเนื้อมะพร้าวนี่แหละครับหรือว่าอาจจะมีแคนตาลูปนิดหน่อยแตงโมนิดหน่อยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น low carb fruit นะครับหรือว่าผลไม้แป้งต่ำนั่นเองนะครับ และข้อที่ ห้า ครับ extra virgin olive oil อันนี้ดีมากๆนะครับ แต่ต้องเป็น extra virgin นะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ใช่ extra virgin เนี่ย แปลว่า olive oil อันนี้จะด้อยคุณภาพลงมาแบบมากๆเลย extra virgin olive oil เนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆ รวมทั้งทำให้หลอดเลือดเนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้ความดันดีขึ้น ไขมันดีขึ้น ชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าไปกินแบบเปล่าๆ อย่างนี้ไม่ค่อยแนะนำให้แนะนำให้ใส่เป็นอาหารใส่ในสลัดบ้างใส่ในซุปบ้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ ห้า สุดยอดอาหารครับที่จะช่วยท่านลดน้ำตาลสะสมได้ไวแบบมากๆครับ ลดพุง ลดต้นขา ลดไขมันแบบไวสุดๆครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย